แก้ไขได้เหนือขอบเขตนะครับ ทีนี้เราก็กด ลองดูนะครับ เฮ้ย มันใช้ได้นะ ขอบด้านเนี้ยมันก็จะแบบ เออ ไก่แค่เจนท้องฟ้า มันก็ดูดมาแปะเนียนอยู่นะทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอสรุปก่อนนะ คลิปนี้เพื่อนๆจะได้ดูอะไรนะครับ ก็วันนี้นะครับใช้ A I นะครับของ Canva Pro Canva Pro ก็คือ ตัวที่เราเสียรายเดือนแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมไล่มาแล้วเขาเรียกคำสั่งนะครับ พวก A I ของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า Magic Studio นะครับ นี่ Magic Studio ผมไล่สอนทีละอันหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไล่ดูได้นะครับ ย้อนหลังคลิปไปดูได้เลยนะครับ วันนี้มาถึงคิวของตัวนี้ครับ นี่ครับ Magic Expand นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะถ้าอยากดูต่อก็ดูต่อ แต่ถ้าไม่อยากดูปิดคลิปได้เลยนะครับ โอเค
I was busy thinking.
ไปต่อกันเลยนะครับ เพื่อนๆที่จะดูมาดูกันต่อนะครับ ก็ ลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็แก้ไขได้เหนือขอบเขตนะครับ นี่เลยก็เหมือนกับ crop ขยายมันจะคล้ายๆฟังก์ชันของ เอ่อ Snapseed นะครับ Snapseed ทำได้มาปีมาโวแล้วนะครับ Snapseed โคตรโหด เดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่าโหดหรือเปล่านะครับ ลองดูลองใช้ดูเปิดเลยครับ มันก็จะนิวกระดาษมา แต่ว่าต้องจ่ายตังค์ก่อนนะเพื่อนๆ มันก็จะมี สอง อันให้เลือกนะครับ มี crop ธรรมดากับ crop ขยายนะครับ crop ธรรมดาก็จะมีอิสระนะครับ ก็คือเหมือนเรากับเราขยับเองนะครับ ถ้าเป็นอิสระหนึ่งต่อหนึ่งก็เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งก็จะเป็นด้านเท่ากันนะครับ แล้วก็ สิบหกต่อเก้า เห็นไหมครับ มีหลายอันนะเนี่ยมีมีมีหลายสัดส่วนเพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ อันนี้ ก็คงไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ แล้วก็มีหมุนด้วยนะครับ เราจะไปเน้นที่ crop ขยายแล้วกันนะครับ crop ขยายก็มีอิสระนะครับ ทั้งหน้านะครับ แล้วก็สัดส่วนที่เขามีให้เราเลือกนะครับ เพื่อนๆลองดูว่าเพื่อนๆเล่นสื่อโซเชียลไหนใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็อัพตามนั้น สมมุติเราเล่นมือถือธรรมดาเนี่ยมันจะ เก้าต่อสิบหก นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะยาวประมาณนี้ก็คือเต็มจอนั่นแหละ ทีนี้เราก็กด ลองดูนะครับ ลองดูเลยนะครับ Magic Expand เนี่ย ปุ๊บดูที่เขา crop ให้เรายังไงนะครับ มันก็จะ crop มาแล้วนะครับ มีสี่ สี่ภาพ gen มาให้เราสี่ภาพนะครับเนี่ย gen มาให้เรามาสี่ภาพเพื่อนๆลองดู เดี๋ยวเอาหน้าผมออกไปก่อนนะ นี่ สี่รูปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ได้เรื่องได้ราวไหมนะครับ ลองดูรูปแรกนะครับ รูปแรก เฮ้ย มันใช้ได้นะ ขอบด้านเนี้ยมันก็จะแบบ ไปดูดพื้นผิวมาแปะตรงนี้นะครับ เห็นไหม ผมว่า เออ ก็พอได้นะ ดูสิ ตรงนี้ก็ใส่เบอร์ให้นะครับ ลองอีกรูป โอ้ อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ มันไปดูดตรงนี้มาเว้ย มันไปดูดแถวๆนี้มาแปะเว้ย ไม่ค่อยเนียน อ่า อันนี้พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ อันนี้ก็ผมว่าแปลกๆว่ะมันดูดผิดนะครับ ก็ ถ้าไม่พอใจก็ให้มันเจนใหม่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองรูปอื่นไหมนะครับ รูปตัวอย่างเขาอาจจะแบบ หารูปดีๆมานะครับ เราลองแบบ เดี๋ยวลองผมเอากระดาษมาใหม่อ่ะทีนี้ เดี๋ยวลองเลือกนะครับ รูปสิว่า มันได้เรื่องได้ราวไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเลือกเป็นภาพถ่ายแล้วกันนะครับ อ่ะรูปนี้แล้วกัน ผมว่าง่ายนะครับ ง่ายตรงที่ว่าผมจะให้มันเจนท้องฟ้านะครับ เจนท้องฟ้าลองเลือก ตกแต่งซิ แล้วก็ไปนี่นี่นี่ตัวนี้นะ expand อยู่นี่นะ ขยายนะครับ เลือกเป็นอิสระดีกว่า อิสระแล้วก็ดึงเองดึงขึ้นแบบนี้ เจ้าท้องฟ้าเพื่อนๆ แล้วก็ลองกดดู ลองกดดู ไอตัวผมนี่ก็จะล้มตลอดเวลาเลยเว้ย <laughs> จะล้มตลอดเวลา อ่ะ ลองดูนี่ก่อน ว่าได้ไหม เพื่อนๆต้องดูรูปที่เพื่อนๆเอามาด้วยนะเว้ย ไม่ใช่แบบรูปแบบรายละเอียดเยอะ ยังไงมันก็ไปดูดมาแปะไม่เนียนนะครับ ถ้าเป็นภาพเนี่ยอย่างเงี้ยง่ายๆก็ได้แหละนะครับ มีให้เลือกท้องฟ้าหลายแบบอยู่แบบนี้ แบบนี้ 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 เออ ชอบชอบชอบแบบนี้เห็นไหม เออ ไก่แค่เจนท้องฟ้ามันก็ดูดมาแปะเนียนอยู่นะทุกคน ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ผมว่าไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ อยู่ที่ภาพอะต้องไม่ยากด้วยนะครับ ถ้ายากก็อาจจะไม่เนียนนะครับ เนี่ยก็ยืดเอามาใช้อย่างนี้ เออ ได้อยู่นะ เออ เป๊ะเลยเว้ย เออ แล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้ โอเค เห็นไหม ได้อยู่นะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูเป็นเคส by เคสว่ารูปแต่ละรูปเป็นยังไงนะครับ โอเค ตามนี้ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามนะครับ ฝากโฆษณานิดนึงเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆสามารถ support กันได้แค่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดสมัครสมาชิกค่ากาแฟรายเดือนได้นะครับ แล้วก็ ad โฆษณาผมก็จะแปะ ไว้ตามคลิปนะครับ ชอบคลิปไหนก็กดดูได้เลยครับ ทั้งความรู้ ทั้งป้ายยาต่างๆนานานะครับ กดเข้ามาอย่างอันนี้ เป็นตั๋วเครื่องบินนะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง ไปที่ฮ่องกงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาดูได้อ่ะเห็นลิงก์ป่ะ เห็นลิงก์ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไป สามารถซื้อสินค้าออนไลน์หรือว่าสมัครนะครับ บัตรเครดิตออนไลน์เนี่ยผมมีบัตรเครดิตด้วย มีทุกใบแหละนะครับ ตอนนี้แถมกระเป๋าเดินทางด้วยนะ อยากสมัครสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแบงก์ แล้วก็มีพวกอสังหานี่ก็มีเหมือนกันนะครับ บ้านนะครับ สินเชื่อบ้าน รีไฟแนนซ์บ้าน มีของเกียรตินาคินนะครับ เออ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ ยู โอ บี มีหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไป ขอที่แบงก์นะครับ อ่า แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ประกันรถยนต์นะครับ อ่า สินเชื่อรถยนต์นะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ซื้อมือถือนะฮะ เก็บคูปอง Shopee Lazada นะครับ เอ่อ แล้วก็ซื้อหนังสือออนไลน์ มีเยอะจัดเลย เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ก็ซื้อผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็เป็นการ support กันนะครับ โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ